ขอกระบะพลิกชีวิตจากคันนะครับเสี่ยยะ
ขอกระบะพลิกชีวิตสักคัน
อ่า
เอาครั้งงวดจักบาท
สี่สาห้าพันนี่แหละ
สี่สาหาพันโอ้อยากได้กระบะพลิกชีวิต
อ่า
โอ้ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะไปทางใดมาใดก็ลำบากแม่นบ่
อ่า
เออติดลมติดฝนไปเฮ็ดงานกะเอียงโลกเข้าพี่เลยเข้าพี่เลย เออ ติดลมติดฝนนะครับไปเฮ็ดงานก็ลำบากเพราะว่า บางคนเนาะใส่เสื้อใส่หยังแต่งยูนิฟอร์มไปแล้วขี่รถไปกลางทางฝนตกเปียก สุดท้ายบ่ได้เข้างานบางคนไปเข้างานไปเข้าสวยซ้ำนะมันเหนอะมันหนังมันก็บ่เป็นตาไปเฮ็ดถูกบ่
ครับ
ที่นี่ก็เครียดลิโตนก็อยากได้รถไปทำมาหากินอยากได้รถไปเฮ็ดงานค่างวดผ่อนถูกๆสบายกระเป๋าเอาแบบบ่เดือดร้อนไผแม่นบ่
อ่า
อันเสี่ยยะก็มีแนะนำตัวหนึ่งถ้าบ่ได้รังเกียจเรื่องของแบรนด์เสี่ยยะแนะนำตัวนี้ครับกระบะมิตซูบิชิไททันค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋าเอาไปฟรีดาวน์แล้วบ่ต้องอยากอายครับถ้าซื้อรถนำเสี่ยยะนี่เสี่ยยะเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยหรือสิเอาแม็กเดิมยางเดิมก็ได้นี่ยาง Bridgestone ด้วยยางใหม่ๆอยู่เลยนะยางใหม่ๆเลยนะหรืออยากได้เป็นแม็กซิ่งก็แจ้งได้เสี่ยยะจัดให้ที่สำคัญซื้อรถนำเสี่ยยะเอามอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงไปหนึ่งคันเสี่ยยะดูแลให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ต้องยากบ่ต้องอยากอายถึงเป็นกระบะแบนร่องแต่ว่ามันผ่อนสบายกระเป๋าเฮาบ่เดือดร้อนผู้ใดเฮาผ่อนได้ตลอดรอดฟังเสี่ยยะแนะนำอันนี้เลยมิตซูบิชิไททัน สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ครับผมปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ครับคันนี้ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาแล้วสามารถฟรีดาวน์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอาชีพหยังพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพเสี่ยยะจัดให้เอาไปผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญากระจกปรับไฟฟ้ากระจกพับข้างพับไฟฟ้านี่ไททันอันนี้เป็นโฉมเก่าโฉมปีสิบหก สิบเจ็ดเนาะประมาณนี้ครับอ้าว
อืม
ห้าพัน ตลอดสัญญาแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคัน เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เองจ้าสวัสดีครับ